เรื่องไม่ดีกำลังเกิดลิเวอร์พูลต้องระวัง สวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง Awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวนะครับในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของผลงานของลิเวอร์พูลที่ ต้องระวังในอนาคตแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับ อยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awaygoal ด้วย แล้วก็ที่สำคัญครับ อยากจะสนับสนุนช่องสามารถ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ให้กันมาได้ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลที่แพ้ให้กับกาลาตาซารายเนี่ยในเกมเยือนบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1-0นะครับแล้วก็เราได้เห็นภาพรวมนะครับเป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลแพ้ 2 เกมติด แบบชนิดที่ว่าค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของแทคติกการเล่นนะครับบวกกับตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บ ถ้าเราดูจากสถานการณ์นะตอนนี้ถามว่า เป็นอะไรที่รุนแรงร้ายแรงกับลิเวอร์พูลไหม ในส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าเราไปดูโดยรวมนะครับของซีซั่นนี้ที่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตในขุนกำลังชุดนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ระบบที่อาจจะยังไม่ได้ดีมากนัก ถามว่าปัญหาจริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไร ผมมองว่าปัญหาจริงๆของลิเวอร์พูลคือนี่คือปีที่อาร์เนอร์สล็อตนะครับใช้โมเดลของตัวเองแบบ 100% ของจริงละไม่ใช่โมเดลของยุคในเจอร์เกนคล็อปนะครับไม่ได้มีความเป็นเจอร์เกนคล็อปเหลืออยู่แล้วเป็นแนวทางของตัวเองนั่นเท่ากับว่าฤดูกาลนี้มันจะเป็นฤดูกาลที่เป็นแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตแบบ 100% พอมันเป็นแท็กติกของสล็อตเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการผมใช้คำว่าวิธีการเล่นใหม่ๆและการทำให้นักเตะหลายๆคนของลิเวอร์พูลอาจจะยังปรับไม่ได้ยังไม่คุ้นชินวิธีการเล่นมันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ครับว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เสริมทัพเยอะมากนะครับอีซักเอยเอกิติเก้มิรอสเคอร์เคชฟิมปงฟอเรนเวียสซึ่งนักเตะเหล่านี้คือนักเตะใหม่หมดถูกต้องไหมครับทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของ squad ทีมอะลิเวอร์พูลเสียนักเตะที่ผมมองว่าเป็นกำลังหลักสำคัญในยุคที่เป็นแบบเจอร์เกนคล็อปอะยุคแบบ Golden Generation เนี่ยมีเทรนต์อาร์โนเนาะแล้วก็หลุยส์ดีแอสส่วนเดวินนูนเยสเนี่ยผมมองว่าด้วยผลงานอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยงป้างมากแต่ว่าก็อยู่ใน squad ที่เฮ้ยโอเคถูกต้องไหมครับส่วนคนอย่างอื่นฮาวิเอเลียตก็ยังไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นนั่นเท่ากับว่า squad จริงๆของลิเวอร์พูลเนี่ยยังเป็น squad ของ เจอร์เกนครอฟพอได้นักเตะใหม่มาสิ่งหนึ่งที่มันต้องปรับก็คือวิธีการเล่นและก็เรื่องของการความเข้าใจกันของนักเตะมันไม่แปลกนะครับที่ทำไมฟลอเรนเวียตยังโชว์ผลงานไม่ดีอเล็กซานเดอร์อิซักยังยิงไม่เป็นกอบเป็นกำมันมีหลายปัจจัยเยอะมากนะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกคือการร่วมเล่นกันเป็นทีมหรือแม้กระทั่งแท็กติกกลุ่มผู้เล่นชุดเก่าชินและเคยชินกับแท็กติกนี้วิธีการเล่นแบบนี้ส่วนผู้เล่นชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มันก็ต้องเข้ามาเพื่อส่งเสริมแท็กติกต่อยอดแท็กติกที่กุนซือใหม่นะครับอาร์เนอร์สล็อตได้วางไว้นั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาแน่นอนครับตีง่ายๆคือมันคือกลุ่ม2กลุ่มของผู้เล่นที่มันต้องปรับตัวครับกับแท็กติก ว่าถ้าดูไปใน detail แต่ละแมตช์เราก็ต้องยอมรับครับว่าลิเวอร์พูลผลงานเนี่ยนัดแรกที่เจอกับบอร์นมัธนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาชนะ 4-2 จริงแต่เป็น 4-2 ที่แฟนลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ happy เพราะนำ 2-0 แล้วโดน 2-2 เนี่ยมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมส่วนเกมอื่นๆเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดว่าผลงานของลิเวอร์พูลคือมีปัญหาจริงๆแล้วการที่ได้ประตูในช่วงนาทีบาปอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดสะท้อนว่าเฮ้ยแปลว่าคุณมีปัญหานะถึงแม้คุณจะชนะรวดจริงแต่จริงๆจริงๆแล้วคุณมีปัญหาเรื่องของแท็กติกเรื่องของรูปเกมเพราะว่าถ้าทีมที่แบบมันชนะสบายจริงหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกเนี้ยผลการแข่งขันหรือแม้กระทั่งประตูเงี้ยครับมันจะต้องมาในช่วงที่แบบ timing สบายๆและไม่ได้เล่นอึดอัดแต่การที่ลิเวอร์พูลได้แต่ละประตูในช่วงนาทีบาปมันก็บ่งบอกว่าเฮ้ยแปลว่าพวกเขายังอยู่ในเวลาที่ต้องปรับจูนกันนะครับเพื่อหาจุดที่ลงตัวที่แท้จริงของลิเวอร์พูล นั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่ลิเวอร์พูลทุกเกมที่ชนะจริงจะแฟนๆจะออกมาบ่นในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นหรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลมันเป็นเรื่องปกติผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากแต่สิ่งหนึ่งที่มันกำลังสะท้อนและมันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตคือเนี่ยแหละครับพอฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของแท็กติกมันเป็นเรื่องของการที่มันยังหาจุดลงตัวไม่เจอเนี่ยบวกกับมีนักเตะที่บาดเจ็บแล้วก็ผลงานนักเตะยังไม่ได้เข้าฝักมันเลยสะท้อนถึงว่าลิเวอร์พูลพวกเขาก็พร้อมที่จะแพ้เป็นเหมือนกันทีนี้ความอันตรายมันก็จะเกิดขึ้นกับนัดต่อไปเนี่ยแหละที่นัดเจอกับเชลซีนะครับแล้วก็โชคดีเหลือเกินที่มีโปรแกรมทีมชาติเพราะว่านัดต่อไปเป็นเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับการเจอเชลซีหรือแม้กระทั่งแมนยูในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่งานยากแต่ถ้าคุณลองมองในเรื่องของอย่างที่ผมบอกเรื่องของแท็กติกเรื่องขององค์รวมการเล่นจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นกับจังหวะฟุตบอลจริงๆถ้าเมื่อไหร่เซตได้สร้างจังหวะได้จังหวะถูกต้องแน่นอนครับลิเวอร์พูลยังสามารถยิงประตูได้เสมอไม่ว่าจะนาทีไหนแต่ถ้าเมื่อไหร่พวกเขาหลุดหรือเหม่อลอยหรือแม้กระทั่ง พลาดนิดเดียวเนี่ยพวกเขาก็เป็นทีมที่พร้อมที่จะเสียประตูเสมอไม่ว่าลูกนั้นจะง่ายหรือยากเพราะตลอดที่ผ่านมาในซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่ลงเล่นมาเนี่ยลิเวอร์พูลเสียประตูแทบทุกนัดแล้วก็แต่ละประตูมันผมมองว่ามันเป็นทั้งมีทั้งจังหวะแบบโอ้โหทีมคู่ต่อสู้แบบเนี้ยบจริงกับจังหวะที่แบบเฮ้ยลิเวอร์พูลพวกเขาก็พลาดเองดังนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยเรื่องร้ายๆเรื่องที่แบบไม่ดีกำลังจะเกิดกับลิเวอร์พูลไหมผมมองว่ามีโอกาสแต่ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้หนึ่งที่ลิเวอร์พูลยังอันตรายคือเกมรุกพร้อมที่จะทำประตูได้เสมอพร้อมที่จะสร้างสรรค์โอกาสได้เสมอแต่แค่บางจังหวะมันอาจจะไม่เป็นประตูเนี่ยการที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้2เกมติดในใจผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเมื่อทีมคุณกำลังหาจุดลงตัวของทีมกำลังหาวิธีเล่นคุณกำลังปรับในเรื่องของแท็กติกตรงนี้มันมีอยู่แล้วแค่ผลน่ะที่ผ่านมามันได้มันเลยปิดกลบตรงนี้ไว้อยู่แต่จริงๆอ่ะมันมีปัญหามาตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วผมมองอย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ลิเวอร์พูลต้องน่ากังวลมากนะสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องกังวลคือผมมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็ในเรื่องของแท็กติกที่อาร์เนอ สล็อตต้องวางได้แล้วว่าจะเล่นยังไงแต่ละคนควรจะเล่นในตำแหน่งไหนถ้าเราดูใน11ตัวจริงอะครับของลิเวอร์พูลอะผมก็ยังรู้สึกว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลเอาจริงๆคือประเด็นหลักใครคือผู้เล่น11ตัวจริงคนที่ชัดเจนก็ชัดเจนสุดๆว่ายังไงก็ลงตัวจริงแต่ว่าเอ้ยคนอื่นล่ะที่ดูยังไม่ชัดเจนนะครับณตอนนี้ที่เห็นว่าเปลี่ยนตลอดมีอย่างแดนกลางบ้างนะครับแบ็คขวากองหน้าเงี้ยตัวเป้าโอเคในเรื่องของอาการบาดเจ็บเป็นส่วนหนึ่งแต่ณตอนนี้ผมมองว่าเนอร์สล็อตต้องชัดเจนเหมือนฤดูกาลที่แล้วได้สักทีว่าเฮ้ยใครควรจะเป็น11ตัวจริงตัดในเรื่องของ ผู้เล่นเจ็บไปก่อนแต่เอาโมเดลว่าเฮ้ยคนเนี้ยคือตัวจริงนะถ้าคนนี้เจ็บเอาคนนี้เล่นแทนแค่นั้นเองอย่าคิดเยอะผมมองว่าณตอนนี้เนอร์สล็อตกำลังคิดเยอะเกินไปหน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคืออยากจะเล่นด้วยแท็กติกของตัวเองแต่จริงๆแล้วผมมองเอาจริงลิเวอร์พูลพวกเขามีจุดเด่นอยู่แล้วครับในเรื่องของเกมรุกไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นวิธีการเล่นของตัวเองค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนครับผลงานมันมีอยู่แล้วในฤดูกาลที่แล้วที่คุณเป็นแชมป์อ่ะดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าวันนี้ถ้าสิ่งหนึ่งที่มันกดดันในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับที่โอ้โหมีมูลค่าสูงแล้วผลงานไม่ดีดังนั้นบางครั้งมันอาจจะต้องถอยกลับไป แล้วมองภาพรวมใหม่ว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไร ถ้าปัญหาจริงๆวันนี้มันคือในเรื่องของตัวผู้เล่นที่มันเป็นชุดใหม่ละกัน ที่มันเสริมเข้ามาแล้วมันดูมันเป็นปัญหา ดังนั้นสิ่งที่ผมมองคืออ้าวนั้นลองปรับเปลี่ยนมาใช้ชุดเดิมก่อนไหม แก้ทีละจุด2จุด ถ้ามัน work แล้วค่อยไปแก้จุดอื่นๆนะครับที่มันยังหลงเหลืออยู่ สุดท้ายอ่ะผมมองว่าณสถานการณ์ณตอนนี้ของลิเวอร์พูลการแพ้2นัด ผมไม่รู้สึกมองว่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหอันตราย worst case อะไรขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือภาพโอกาสแบบเนี้ยมันมาตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาในเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นมันยังเป็นปัญหาอยู่ที่ว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ซึ่งมันมาระเบิดใน2เกมติดกับทีมที่ผมใช้คำว่าคริสตัลพาเลซที่ทำผลงานได้ดี แล้วก็การไปเยือนกาลามันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะแพ้2เกมติดท้ายแฟนของ เดอะค็อป นะครับคิดเห็นกันอย่างไรกับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับกับผลงานลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นก็ลองคอมเมนต์ลงมากันได้สำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ